นี่คือเรื่องราวของวงร็อกที่ยิ่งใหญ่ระดับตำนาน แห่งยุค เจ็ดสิบ วง Led Zeppelin เรื่องนี้ไม่ได้เริ่มต้นบนเวทีคอนเสิร์ต แต่เริ่มต้นจากคฤหาสน์บนฝั่งทะเลสาบล็อกเนส บ้านที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของ Aleister Crowley มนุษย์ที่ชั่วร้ายที่สุดในโลก Crowley ได้ทำพิธีกรรมเรียกปีศาจและวิญญาณ แต่ตำนานเล่าว่าเขาจากไปก่อนจะทำพิธีขับไล่เสร็จ ทิ้งพลังงานอันชั่วร้ายไว้เบื้องหลังหลายสิบปี ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ จิมมี่เพจซื้อบ้านหลังนั้น จิมมี่เพจไม่ใช่แค่มือกีตาร์ของวง Led Zeppelin แต่คือมันสมอง ผู้อยู่เบื้องหลังทุกท่วงทำนองและเสียงดนตรี เขาคือผู้กำกับ sound ผู้สร้างตำนาน และชายที่เลือกเดินเข้าสู่เงามืดของโบสกินเฮาส์เขาหลงใหลในศาสตร์มืดจนสลักคำของคราวลี Do What Thou Wilt ลงบนแผ่นเสียง นี่คือแค่การเคารพหรือเป็นสัญลักษณ์ของข้อตกลง สำหรับแฟน Led Zeppelin ตัวจริง คุณเคยลองเล่นแผ่นเสียงย้อนกลับไหม หลายคนเชื่อว่าในเพลง Stairway to Heaven มีรหัสลับปีศาจซ่อนอยู่ คือบทสวดบูชาซาตาน Here's to my sweet Satan คุณคิดว่านี่คือความบังเอิญ หรือคือความจริง ลองฟังเสียงนี้แล้วมาแชร์กัน สี่นักดนตรีที่พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ดนตรีตลอดกาล เสียงกีตาร์ที่กรีดร้อง เสียงร้องที่สะกดผู้คนนับแสน พวกเขากลายเป็นสัญลักษณ์ของพลัง ความบ้าคลั่ง และเสน่ห์ดิบของร็อกแอนด์โรลแต่เบื้องหลังตำนานนี้คือเงามืดที่เต็มไปด้วยความลึกลับ ความหลอน และคำสาปที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง เรื่องราวที่ทำให้คนทั้งโลกตั้งคำถามว่า ความยิ่งใหญ่ของ Led Zeppelin พวกเขาต้องแลกมาด้วยอะไร Led Zeppelin พวกเขาได้ทุกอย่างที่ศิลปินใฝ่ฝัน แต่โศกนาฏกรรมที่ตามมา มันมากเกินกว่าจะเรียกว่าความบังเอิญ คือเคราะห์ร้ายหรือคือข้อตกลงที่มองไม่เห็น หลายคนเชื่อ นี่คือคำสาป หรือคือราคาที่ต้องจ่ายเพื่อแลกกับตำนานที่โลกไม่มีวันลืม ติดตามเรื่องเล่าลึกลับตำนานทั่วโลก รับชมคลิปเต็มได้ทาง YouTube ช่อง Promptology Lab อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ขอบพระคุณ สำหรับคนที่ตั้งคำถามกับโลกอยู่เสมอ หนังสือเล่มต่อไปอาจเปลี่ยนความคิดคุณ bookpanic ดอท คอม ร้านหนังสือออนไลน์